ราะเมียเขาสวยแล้วก็ระวังว่าเมียจะทนความลำบากไม่ได้นะ ดูแลเมียให้ดีๆนะนี่แล้วอย่าสะเอะขึ้นมาตอบโต้นะ อย่าสะเอะขึ้นมาตอบโต้อีกทีนะไอ้เชาเชา เดี๋ยวจะกรีดหนักกว่านี้อีกมีหลักฐานมีคนส่งมาให้ ไอ้ชิบหาย ความลับของมึงนี่อยู่ในเครื่องกูนี่มีคนส่งมาให้ ตายแล้ว อย่าสะเอะนะอย่าเทียบรุ่นวัดรอยเท้านะ นะอันนี้รุ่นพ่อเขาจะคุยกันรุ่นลูกรุ่นหลานอย่ามายุ่ง ไปอยู่เมาะเมาะแมะแมะทำตัวกลมกลืนสืบข่าวราชการไป สืบข่าวไปแล้วก็ส่งข่าวไปขาย รู้นะว่าทำอะไรอยู่อ่ะ เรานี่หากินหลายทางนะ <laughs> ได้ยินข่าวอย่าบอกว่าผมรู้ได้ไงนะอ่า อ่า อย่าบอกว่าผมรู้ได้ยังไงนะ อ่าได้ข่าวว่าเราหากินหลายทางนี่ นะ เออนอกจากเป็นอะไรนี่แล้วยังมีการขายนะนะขายข่าวด้วยนะ จริงๆจริงๆเดี๋ยวคอยดู เดี๋ยวดูเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวความลับพัวมากระเด็นกระเด็นกระเด็น กระเด็นออกจากเอ่อบ้านน้อยกลอยใจ นะครับนี่เสอะไปปลูกอยู่ในที่เขาด้วยนะเขาจะขับไล่เมื่อไหร่ก็ได้ รู้หรือยังว่าทำไมต้องเป็นทาสเขาตลอดชีวิต รู้หรือยังว่าทำไมต้องเป็นทาสเขาตลอดชีวิต นะครับ อย่าให้ตกต่ำไปกว่านี้เลย ชาวชาวเว้ย ศักดิ์ศรี เออมีบางช่องขายข่าวเว้ย และหนึ่งในนั้นก็คือ อยากดูไหมอยากดูไหม มีบทสนทนาอยากดูไหม ชาวชาวต้องให้เปิดไหม ต้องให้เปิดไหมชาวชาว ระวังนะเว้ยเดี๋ยวเหมือนช่างพอนะเว้ย การแชทไลน์หลุดออกมากระเด็นกระดอนออกมานะเว้ยเฮ้ย คุณคิดว่าผมไม่มี เครือข่ายในการส่งมาเหรอผมจะรอดูก่อนว่ามีใครจะเสอะขึ้นมาอีก ดูซิว่าจะมีใครเสอะขึ้นมาตอบโต้แทนนายของเบ่า โอ้ที่แท้ ไอ้เชาเชาออกมาตอบโต้แทนจอส คอลสกิลไอ้น้อง นะ คนละ skill คนละ skill ทุกท่านไปดูช่องฟ้าแม็กนะครับ ได้ความจริงความสะใจ นะคุณแม็กเขาจะเป็นคนออกแนว hardcore คุณฟ้าออกแนวหวานๆแต่ว่าน้ำผึ้งผสมมะนาว เชือดนิ่มๆ <laughs> โอ้เสียวคอ เสียวคอครับ ทำท่าเมื่อกี้เราเสียวคอครับ เวลาคุณฟ้าเขาจะเชือดใครนะครับ โอ้โหด้วยคำพูดนี่กรีด กรีดก็ไปถึงหัวใจเลยครับหน้าหนาวด้วยนะทุกท่าน นะ ระวังนะชาวชาว วันนี้ผมจะขอเตือนชาวชาวอีกครั้งหนึ่ง นะ ผมขอเตือนชาวชาวอีกครั้งหนึ่ง ผมจะให้โอกาสชาวชาวไปเป็นขี้ข้าตามเดิม แต่ถ้าชาวชาวจะขึ้นมาตอบโต้กับผมอ่าขอบคุณครับมีการปักหมุดแล้วครับไปกดติดตามเอานะครับทุกท่านครับฟ้าแม็ก นะ นะ จำไว้นะ ถ้ายังเสอะขึ้นมาตอบโต้ กูจะเอาการสนทนาทางไลน์ของมึง <laughs> ขออนุญาตพูดจาหยาบคายหน่อยนะฮะผมจะเอาการสนทนา ทางไลน์ของคุณ ที่มีคนส่งมาให้ผม นะครับอย่าคิดว่ามีคนเขาจงรักภักดีไก่จอดนะ นะ ระวังจะไม่มีหลังคาอยู่แม้แต่เมียก็ปิวนะไอ้เชาเชา รู้นะว่าทำหลายอาชีพนะเราอะ ทำทุกอย่างเพื่อตัวเองดูอยู่เอ่ออะไรอยู่รอด นะ สง่าราศีนี่ไม่มีเลยจะบอกให้ จริงๆคุณไม่มีสง่าราศีเลยนะ แล้วคุณไม่ทุเรศตัวเองเหรอที่มีเคยมาบอกคนอื่นว่าเป็นหมื่นตำรวจโทแสนตำรวจพันเอ้ยไม่ใช่แสนพันตำรวจ คุณไม่อายเขาเหรอ นะคำพูดของคุณมันออกแนวสถุนสถุนแต่คุณไปบอกเป็นหมื่นตำรวจโท ความลับไม่มีในโลกนะ เชาเชา จงเปลี่ยนเชาเชาเป็นเฉยเฉย อย่าเผือกเชื่อผมเถอะอย่าเผือก นะครับใช้เวลาอันมีค่าอยู่กับเมียอันเป็นที่รัก นะครับ ใช้เวลาอันมีค่านะครับ อันเป็นที่รัก เวลาเขาพูดก็จะทำไงรู้ไหมครับ ผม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 เนี่ยอย่างนี้ บุรีราไม่ไม่ธรรมดาครับไอ้เชาเชาเนี่ย นะสวัสดีครับแม่แทมมี่นะฮะสวัสดีครับ นะ วันนี้ถือว่าเป็นการสั่งสอนแบบเหมาะๆนะครับ ผมสั่งสอนให้ความคิดคุณว่า อย่า ไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเขา ถ้าอยากจะอยู่รอดปลอดภัยก็ใช้แรงงานแลกเศษข้าวเศษน้ำแล้วก็ใช้เวลาที่เหลืออยู่กลางค่ำกลางคืนเนี่ยกลางค่ำกลางคืนอยู่กับเมีย กลางค่ำกลางคืน อยู่กับเมีย สังขารไม่เที่ยงแท้อนิจจังวัตสังขารา ความสวยงามรูปลักษณ์ผิวพรรณต่างๆจะร่วงโรยไปตามกาลเวลา นะครับ เพราะฉะนั้น หมาชาวชาวน่ารักนะทุกท่านเป็นหมาของประเทศจีนเขามันจะพองๆหน่อย นะ ใช้เวลาความสุข โลกียะกับภรรยาให้คุ้มค่าก่อนที่จะร่วงโรย นะครับ นะฮะอนิจจังวัตสังขารานะครับ สังขารย่อมไม่เที่ยงแท้แน่นอน ความงามความสวยในวันนี้อีกหนึ่งปีข้างหน้าอาจจะร่วงโรยลาก็ได้ ถ้าหากคุณเอาเมียคุณไปใช้แรงงานเยี่ยงทาสอย่างนั้น คุณเอาเมียคุณไปใช้แรงงาน นะครับระวังเมียจะทนความลำบากไม่ได้ ต้องดูแลภรรยาให้ดี อย่าเอาเศษข้าวเศษน้ำไปให้เขากิน นะครับ นะฮะต้องระวังนะครับ ตัวคุณเองสารรูปก็ไม่ได้ว่า รูปหล่ออะไรมาจากไหน นะครับไม่ได้รูปหล่อมาจากไหนเลยนี่ไม่ได้ครึ่ง อี คิว เลยนะเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้หนึ่งในสิบของ อี คิว เลยนะจะบอกให้ ปะโธ่ อี คิว เดินไปไหน สวัสดีครับเสียอันแน่ <laughs> เออ พอเดินเข้าร้านทองนะทุกท่านเดินเข้าร้านทอง สวัสดีครับเสียวันนี้กี่ร้อยบาทดีครับ <laughs> เดินเข้าภัตตาคาร สวัสดีครับท่านโต๊ะใหญ่นี่เลยครับท่าน วันนี้เอาหูฉลามล้างคอหน่อยไหมครับท่านครับนั่นแน่ นั่นแน่ ให้ขึ้นมาเลยพร้อมๆเมียครับ อันนี้ไม่ได้ว่าท้านะ มัดรวมมาเลย ทั้งไอ้เชาเชากับเมียมาได้เลยมาพร้อมกันเลย เดี๋ยวคอยดูแล้วกันว่าเมียจะเป็นอะไร อ่าขอให้มัดรวมกันขึ้นมาเลย นะ อ่า นะเพราะฉะนั้นนะคลิปนี้ฝากเป็นข้อคิดนะ ไอ้ด่าเก่งไม่กลัวครับ นะด่าเก่งไม่ได้กลัวครับแม่ลื่นครับไม่ได้กลัวเลยครับมันมัน ชิวๆตัวนี้มันสบายสบายครับพี่น้องด่าเลยครับหยาบคายได้หมดรับได้หมด นะ แต่เดี๋ยวดูเวลาผมแสดงหลักฐานของของมันสองคนผัวเมียนะ กระเด้งกระดอนออกจากบ้านน้อยกอยใจคอยดูนะ รู้นะว่าทำอาชีพหลายอาชีพอ่ะเดี๋ยวก่อน อาชีพสื่ออันนึงเนี่ยนะจะบอกให้อย่างหนึ่งนะขายความลับนี่นะเดี๋ยวเจอกัน อันนี้ยังเปิดทางให้เดินนะเชาเชา ยังเปิดทางให้เดินนะ แต่ถ้าเดี๋ยวหัวหน้าเผ่ารู้ขึ้นมาเมื่อไหร่นะว่ามีอาชีพขายข่าวนะ รับรองไอ้เชาเชากับเมียเนี่ยกลับบ้านแทบไม่ทัน ดูตัวอย่างช่างพอไว้นะไอ้เชาเชา นะ ผมเชิญคุณกลับบ้าน อ้าไม่เอาไม่เอาไม่เอา เมื่อคุณอยากได้คำว่าไล่ ผมไล่คุณกลับบ้าน <laughs>